ไอ้ฝรั่งไพร่คนนี้ ทั้งพระปิตุลาอภัยทศทั้งพระปี กูจะบอกให้ ลูกชายของขุนหลวงไม่ได้มีคนเดียวเว้ย
ในปีพุทธศักราช 2231 หลังการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทองคำหรือออกพระเพทราชาในเวลานั้นก็ได้ปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ปกครองอาณาจักรอยุธยาลำดับที่ 28 และเป็นปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชวงศ์บ้านภูหลวงอีกด้วย แต่ว่ากันว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังคอยสั่งการดำเนินงานในเรื่องต่างๆ จนออกพระเพทสามารถก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของเศวตฉัตรราชอาณาจักรไทยโบราณที่เรียกขานกันว่าอยุธยานั้น นั่นก็คือลูกชายนอกไส้ที่มีนามว่ามะเดื่อ หรือหลวงสรศักดิ์ที่ในเวลาต่อมาจะกลายเป็นอีกหนึ่งบูรพกษัตราพระองค์สำคัญ ที่หากเอ่ยพระนามรับรองว่าไม่มีใครไม่รู้จักพระองค์อย่างแน่นอน โดยพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ว่านั่นก็คือ สมเด็จพระสรรเพชญ์ที่ 8 หรือสมเด็จพระเจ้าสุริเยนทราธิบดี ขออภัยครับ ต้องเอ่ยสมัญญานามถึงจะไม่มีใครไม่รู้จัก โดยสมัญญานามของกษัตริย์พระองค์ที่ว่านั่นก็คือ พระเจ้าเสือ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เซ่เหว่ Channel ช่องเล่าเรื่องอันดับสุดท้ายของประเทศ เล่าเพียวๆโบกที่ 51 นี้ภูมิใจเสนอ การเดินทางของเด็กชายผู้กลายมาเป็นเสือ สมเด็จพระสรรเพชญ์ที่ 8 หรือพระเจ้าเสือ และอย่างที่ไอ้หนูนิวเคลียร์โคนันได้ว่าเอาไว้ ว่าความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว แต่ความจริงบางเรื่องก็เอาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวไม่ได้นะครับ ดังนั้นโปรดรับชมคลิปของเซ่เหว่ Channel เพื่อความบันเทิงเท่านั้น อย่าเก็บเอาไปคิดซีเรียสกับชีวิตเด็ดขาด เอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เชิญคุณผู้ชมทุกท่านล้อมวงกันเข้ามารับชมรับฟังเรื่องราวมันๆต่อไปนี้พร้อมกันได้เลยครับ เมื่อแสงตะวันสาดส่องทะลุผิวเมฆเป็นสีทองผ่องอำพันแม้แต่โลงผีอันพังผุก็ไม่อาจระบุที่มาของกษัตริย์แห่งอยุธยาพระองค์นี้ได้ชัดเจน ทราบแต่เพียงพระราชทินานามของพระองค์นั้นคือสมเด็จพระสรรเพชญ์ที่ 8 หรือที่ผู้คนในเวลานั้นตั้งสมัญญานามให้พระองค์ว่าพระเจ้าเสือ เนื่องจากทรงมีอุปนิสัยที่ดุร้ายเหมือนกับเสือ พระเจ้าเสือทรงพระราชสมภพเมื่อวันเดือนปีใดไม่มีใครทราบแน่ชัด คาดว่าพระองค์น่าจะทรงพระราชสมภพราวปีพุทธศักราช 2204 ณ ตำบลโพประทับช้างที่ปัจจุบันอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดพิจิตร เมื่อแรกเกิดถือกำเนิดพระเจ้าเสือมีพระนามว่ามะเดื่อ เนื่องจากทรงคลอดที่ใต้ต้นมะเดื่อ นี่ดีนะที่ไม่ได้ทรงคลอดที่ใต้ต้นหมักแงวหรือว่าต้นหมักผีผวนไม่งั้นเลยยุ่งเลย มารดาของมะเดื่อนั้นเป็นธิดาของพระเจ้าเชียงใหม่ ส่วนบิดาก็เป็นขุนนางผู้ใหญ่ในอยุธยาที่มีชื่อว่าทองคำแต่อันที่จริงทองคำนั้นเป็นเพียงบิดาเลี้ยง ส่วนผู้ที่เสกมะเดื่อเข้าท้องของธิดาพระเจ้าเชียงใหม่จริงๆนั่นก็คือสมเด็จพระนารายณ์กษัตริย์อยุธยาเวลานั้น แต่ก็อย่างที่ทราบกันว่าเส้นทางในการครองราชย์ของสมเด็จพระนารายณ์ไม่ได้ราบเรียบโรยด้วยกลีบกุหลาบแต่อย่างใด พระองค์ถูกจับจ้องจากเหล่าผู้ที่โหยหาในอำนาจ ซึ่งพยายามจะหาเรื่องมาปลุกปั่นผู้คนให้กระด้างกระเดื่องต่อพระนารายณ์เพื่อเป็นการเพิ่มสิทธิ์อันชอบธรรมสำหรับคนเหล่านั้นหากคิดจะยึดอำนาจจากพระองค์ ดังนั้นการที่จะแต่งตั้งเอาธิดาของพระเจ้าแสนหลวงซึ่งในเวลานั้นถูกมองว่ามีสายเลือดที่ต่ำต้อยให้ขึ้นมาเป็นพระมเหสีเทวีแห่งราชอาณาจักรอยุธยา นั่นก็อาจจะเป็นการเรียกแขกให้ทัวร์มาลงที่สมเด็จพระนารายณ์ก็เป็นได้ ดังนั้นเพื่อเลี่ยงการปะทะ สมเด็จพระนารายณ์จึงได้ตัดสินพระทัยยกเมียและลูกในท้องให้กับน้องรักอย่างทองคำ ซึ่งทองคำก็เต็มใจรับมาด้วยความยินดี ใครจะไม่ยินดีล่ะจริงไหมครับ ได้เมียแถมลูกมาพร้อมไม่ต้องเสียเหงื่อทำเองสักหยด เป็นแอดมินนี่ปิดหมู่บ้านฉลองไป7 วัน 7 คืนเลยก็ว่าได้ ดีใจจัด ซึ่งฐานะที่แท้จริงของมะเดื่อต่างก็เป็นที่รู้กันทั่วในหมู่คนใกล้ชิด แม้กระทั่งตัวของมะเดื่อเองก็รู้ดีถึงเรื่องนี้ แม้จะมีน้อยใจบ้างในบางครั้ง แต่ก็ตามประสาเด็กทั่วไป ทว่าในความอาภัพก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้าง เนื่องจากเด็กน้อยได้รับการเลี้ยงดูเอาใจใส่จากทองคำเป็นอย่างดีไม่มีบกพร่อง นั่นจึงทำให้ทั้งสองพ่อลูกรักใคร่สนิทสนมกันยิ่งกว่าคู่พ่อลูกที่มีสายเลือดเดียวกันซะด้วยซ้ำ
กาลเวลามันผ่านมาเนิ่นนานจนเจ้าเติบใหญ่ ต่อไปภายหน้า เจ้าพึงได้สิ่งใดโดยสิทธิ์ของเจ้า เจ้าก็จะได้เพราะเจ้าเป็นลูกของออกพระเพทราชา หาใช่ราชโอรสของพระนารายณ์เป็นเจ้าไม่
เมื่อเข้าสู่วัยฉกรรจ์ทองคำก็พามะเดื่อเข้าถวายงานรับราชการกินตำแหน่งเป็นหลวงสรศักดิ์แต่ทว่าแม้หลวงสรศักดิ์จะเป็นสายเลือดของสมเด็จพระนารายณ์ก็ใช่ว่าพระองค์จะทรงโปรดปรานลูกนอกเศวตฉัตรผู้นี้เสมอไหร่ ทุกครั้งที่ทอดพระเนตรเห็นหลวงสรศักดิ์สมเด็จพระนารายณ์ก็จะเห็นเงาของพระราชบิดาผู้ล่วงลับอยู่เสมอๆเนื่องจากหลวงสรศักดิ์นั้นแทบจะถอดแบบมาจากพระอัยกาหรือปู่ผู้ล่วงลับอย่างสมเด็จพระเจ้าปราสาททองมาทุกกระเบียดนิ้วไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาท่าทางการเดินเหินรวมไปถึงอุปนิสัยใจคอต่างๆ ซึ่งสมเด็จพระนารายณ์ไม่ถูกใจในสิ่งนี้เนื่องจากทรงมองว่าการที่พระองค์ต้องสังหารผู้เป็นอารวมทั้งก่อนหน้านี้ก็ได้ช่วยอาในการสังหารผู้เป็นพี่เกิดมาจากการที่สมเด็จพระเจ้าปราสาททองตัดสินพระทัยยกราชสมบัติให้กับเจ้าฟ้าชัยซึ่งเป็นลูกนอกเศวตฉัตรแทนที่จะยกราชสมบัติให้กับพระองค์โดยตรงตั้งแต่แรก ทางหลวงสรศักดิ์ก็รู้ดีว่าตนไม่ได้เป็นที่โปรดปรานสักเท่าไหร่ แต่แล้วไงใครแคร์ชายหนุ่มพอใจกับสถานะตัวเองในตอนนี้ที่มีทองคำเป็นพ่อ นั่นจึงทำให้เขาไม่ได้คิดจะง้อขอความรักจากใครอีก และอย่างที่บอกว่าหลวงสรศักดิ์นั้นถอดแบบมาจากปู่ทุกกระเบียดนิ้ว ซึ่งหากใครได้ฟังเล่าเพียวๆโบกที่41 มาแล้วก็คงจะทราบดี ว่าก่อนที่สมเด็จพระเจ้าปราสาททองจะก้าวขึ้นสู่อำนาจนั้น พระองค์มีชีวิตที่โลดโผนขนาดไหน คือแอดมินเคยให้คำจำกัดความสำหรับอุปนิสัยของปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ปราสาททองพระองค์นี้ ในตอนที่ยังเป็นเจ้าหมื่นศรีสรลักษณ์เอาไว้ว่า มีแค่เส้นบางๆเพียงเท่านั้นที่กั้นแบ่งระหว่างคำว่าดื้อออกจากคำว่าชั่ว ประมาณว่ากูไม่สนโลกแล้วโลกไม่ต้องมาสนกูอะไรประมาณนี้ แต่นั่นก็เป็นแค่นิสัยช่วงเป็นวัยรุ่นเท่านั้นนะครับ เพราะหลังจากถูกพระเจ้าทรงธรรมสั่งขังแล้วสั่งขังอีก คือทางไปคุกแป้งกว่าทางไปนาเนี่ย ในช่วงหลังๆ พอเริ่มอายุมากขึ้น เจ้าหมื่นศรีสรลักษณ์หรือว่าสมเด็จพระเจ้าปราสาททองก็เริ่มคิดได้ พระองค์เริ่มปรับปรุงตัวใหม่ จนกลายมาเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในราชสำนักในเวลาต่อมา แล้วก็สามารถที่จะปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์ได้ ทางด้านหลวงสรศักดิ์ที่แม้จะรับ DNA ของผู้เป็นปู่มาเต็มๆ แต่ก็ต้องถือว่าโชคดีที่อยู่ในโซนดื้อซะมากกว่า ซึ่งก็น่าจะเกิดจากการเลี้ยงดูที่ได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี ผิดกับตัวเจ้าหมื่นศรีสรลักษณ์ที่ค่อนข้างน่าสงสารนะครับ ชีวิตในวัยเด็กของท่าน ซึ่งก็ไม่ได้แปลกหรอกถ้าท่านจะดื้อขนาดนั้น กลับมาที่เรื่องราวของหลวงสรศักดิ์กันต่อดีกว่า แล้วไอ้คำว่าดื้อนี่มันคืออะไรบ้าง ดื้อของหลวงสรศักดิ์นี่ก็เหมือนกับชีวิตของวัยรุ่นทั่วไปอะครับ คือท่านก็มักจะโดดงานอยู่เสมอ ชอบในการเที่ยวเล่นซะมากกว่า ชอบที่จะแข่งขัน ชอบเอาชนะ ชอบดื่มสุรา เฮฮาเป็นกิจวัตร ไม่เอาเปรียบใคร แต่ใครก็อย่าได้มาเอาเปรียบ และที่สำคัญคือการชอบต่อยตี ชอบมีเรื่องทะเลาะวิวาท แต่ไม่ใช่การรังแกใครนะครับ เอาง่ายๆว่าตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กอะไรครับ ซึ่งเป็นนิสัยของชายไทยทั่วไปไม่ว่าจะสมัยไหนก็เป็นอย่างนี้กันหมดแหละแอดว่า ซึ่งก็ไม่ได้แปลกอะไร ซึ่งไอ้นิสัยอันธพาลละลานคนเข้าไปทั่วเนี่ย หลวงสรศักดิ์ก็เลิกหมดนะครับ พออายุมากขึ้น โดยจุดเปลี่ยนที่ทำให้หลวงสรศักดิ์หันกลับมาสนใจการบ้านการเมือง และเลิกนิสัยอันธพาลนิสัยไม่ดีทิ้งไปหมดเนี่ย ก็เกิดมาจากการเข้ามาของคอนสแตนตินฟอลคอนเอง
ตั้งแต่ได้อวยยศเป็นออกพระฤทธิ์กำแหง ใช่ มันกำแหงสมชื่อ
ทำให้มันกำแหงไม่ออก สัก3 เดือนดีไหมท่านพ่อ
ด้วยสาเหตุที่หลวงสรศักดิ์ไม่ได้กดไลค์กดแชร์ให้ฟอลคอนนั้น ก็เริ่มมาจากการที่ฟอลคอนมักทำตัวข้ามหน้าข้ามตาคนอื่นอยู่ตลอดเวลา อีกทั้งว่าหน้าที่การงานก็ก้าวกระโดดอย่างรวดเร็ว เผลอแป๊บเดียวก็ได้ขึ้นเป็นออกพระ ทั้งๆที่เป็นคนต่างชาติแท้ๆ ผิดกับตัวของหลวงสรศักดิ์เองที่ยังย่ำอยู่กับที่ไม่ไปไหน นั่นจึงทำให้หลวงสรศักดิ์หันมาตั้งหน้าตั้งตาทำงาน เรียกได้ว่าเปลี่ยนตัวเองจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้ นี่เองที่ทำให้หลวงสรศักดิ์เริ่มจะเป็นที่นิยมในหมู่ขุนนาง โดยเฉพาะพวกรุ่นเดอะๆที่เคยถวายงานในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง แต่ก็ใช่ว่าทั้งหมดหรอกนะครับที่จะชื่นชอบในตัวขุนนางหนุ่ม ยังมีขุนนางอีกหลายกลุ่มหลายก๊กที่ไม่กดไลค์กดแชร์ เนื่องจากหวาดกลัวในอุปนิสัยใจร้อนและขี้โมโหของหลวงสรศักดิ์ โดยความขัดแย้งระหว่างหลวงสรศักดิ์และฟอลคอนนั้นดำเนินมาถึงบทสรุปในปีพุทธศักราช 2231 เมื่อสมเด็จพระนารายณ์ทรงพระประชวรอย่างหนัก ขณะเดียวกันผู้ที่มีสิทธิชอบธรรมในการสืบราชสมบัติต่อจากสมเด็จพระนารายณ์อย่างเจ้าฟ้าอภัยทศที่เป็นพระปิตุลาของหลวงสรศักดิ์ก็ดันเปลี่ยนศาสนาไปนับถือคริสต์ซะงั้น ซึ่งแน่นอนว่าผู้ที่ชักใยอยู่เบื้องหลังในเรื่องนี้นั่นก็คือฟอลคอนอย่างไม่ต้องสงสัย ด้วยเหตุนี้หลวงสรศักดิ์จึงตัดสินใจชักชวนทองคำให้ทำการยึดอำนาจมาจากสมเด็จพระนารายณ์ซะ ด้วยหลังจากสมเด็จพระนารายณ์ทรงเสด็จสวรรคตทั้งได้จัดการเจ้าฟ้าอภัยทศเรียบร้อย ทองคำและขุนน้ำขุนนางในเวลานั้นก็พร้อมใจกันที่จะยกเศวตฉัตรราชบัลลังก์อาณาจักรอยุธยาให้กับหลวงสรศักดิ์ตามศักดิ์และสิทธิ์ที่พึงจะได้ ทว่าหลวงสรศักดิ์กลับปฏิเสธโดยได้ให้เหตุผลว่าตนนั้นเป็นลูกจะให้ขึ้นครองราชย์ก่อนผู้เป็นพ่อได้อย่างไร ดังนั้นเพื่อเป็นการถวายความกตัญญูสูงสุดแก่ผู้ที่เลี้ยงดูตนเองจนเติบใหญ่ หลวงสรศักดิ์จึงเต็มใจที่จะถวายราชสมบัติให้แก่ออกพระเพท นั่นจึงทำให้ออกพระเพทหรือทองคำได้ปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์อยุธยาลำดับที่ 28 นอกจากนั้นยังเป็นปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชวงศ์บ้านภูหลวงอีกด้วย โดยหลังจากขึ้นครองราชย์สมเด็จพระเพทราชาก็ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้หลวงสรศักดิ์ขึ้นเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลหรือวังหน้าอุปราชาผู้จะได้ครองอยุธยาต่อจากพระองค์ ทว่าหลังจากดำรงพระอิสริยยศเป็นมหาอุปราชแห่งอยุธยามาได้ 14 ปี ผู้เป็นพระราชบิดาอย่างสมเด็จพระเพทราชากลับเปลี่ยนไป นั่นแหละคือเริ่มจะไม่เหมือนที่คุยกันไว้แต่แรกเนื่องจากตัวของสมเด็จพระเพทราชาเริ่มหันไปโปรดปรานเจ้าพระขวัญผู้เป็นพระราชโอรสที่ประสูติในเศวตฉัตรอีกทั้งก็เริ่มจะมีพวกขุนน้ำขุนนางบางส่วนหันไปยกย่องเชิดชูทางเจ้าพระขวัญดังนั้นเพื่อเป็นการตัดลมซะตั้งแต่ต้นไฟหรือตัดไฟซะตั้งแต่ต้นลมกรมพระราชวังบวรสถานมงคลจึงมีรับสั่งให้จับกุมตัวเจ้าพระขวัญไปสำเร็จโทษณวัดโคกพญาสถานที่ที่เปรียบเสมือนป่าช้าของเหล่ายุวกษัตริย์รวมทั้งเหล่าเชื้อพระวงศ์ที่หมดบุญทางสมเด็จพระเพทราชาพอทราบเรื่องว่าลูกเลี้ยงได้ฆ่าลูกแท้ๆไปซะแล้วพระองค์ก็ทรงโมโหจนทรงพระประชวรห่วงวาระสุดท้ายในการมีพระชนชีพพระองค์ตรัสว่าจะไม่ยกราชสมบัติให้แก่กรมพระราชวังบวรสถานมงคลแล้วโดยทรงตรัสเวียนคืนราชสมบัติให้แก่เจ้าพระพิชัยสุรินทรซึ่งเป็นพระราชโอรสอีกหนึ่งพระองค์แทนจากนั้นสมเด็จพระเพทราชาก็ทรงเสด็จสวรรคตสิริรวมพระชนมายุ 71 พรรษาระยะเวลาครองราชย์ 14 ปี ทางเจ้าพระยาพิชัยสุรินทรเมื่อรู้ว่าสมเด็จพระเพทราชาได้ยกราชบัลลังก์ให้แก่พระองค์ก็ถึงกับทรงน้ำตาไหลแต่หาใช่เพราะความดีใจไม่หากแต่เป็นความหวาดกลัวในตัวของกรมพระราชวังบวรสถานมงคลมากกว่าจึงทำให้น้ำน้อยๆล้นออกตาพ่อนะพ่อไม่น่าทิ้งขี้ให้กันเลย ด้วยความเกรงกลัวในตัวของกรมพระราชวังบวรสถานมงคล เจ้าฟ้าพิชัยสุรินทรจึงตัดสินพระทัยยกราชสมบัติให้แก่ผู้เป็นเชษฐาในทันที โดยที่ไม่ต้องร้องขอ นั่นจึงทำให้มะเดื่อหรือหลวงสรศักดิ์หรือกรมพระราชวังบวรสถานมงคลในเวลานั้นได้เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์อยุธยาลำดับที่29 และเป็นกษัตริย์ลำดับที่2ของราชวงศ์บ้านภูหลวง ทรงพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าสุริเยนทราธิบดี หรือสมเด็จพระสรรเพชญ์ที่ 8 หากแต่คนทั่วไปไม่ว่าจะในอดีตหรือปัจจุบัน ต่างก็รู้จักกษัตริย์พระองค์นี้ในสมัญญานามว่าพระเจ้าเสือ เนื่องจากทรงมีอุปนิสัยที่ดุร้ายเหมือนกับเสือ โดยการเสด็จขึ้นครองราชย์ของพระเจ้าเสือนั้นตรงกับวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2246 สำหรับอุปนิสัยที่ว่าทรงดุร้ายเหมือนกับเสือนั้น พระองค์จะแสดงออกมาก็ต่อเมื่อมีผู้ที่ทำผิดเท่านั้น ไม่ใช่จะทรงดุร้ายโมโหกับคนไปทั่ว โดยในช่วงยุครัตนโกสินทร์ได้มีพงศาวดารที่เพิ่งถูกเขียนขึ้นบางฉบับ กล่าวถึงพระเจ้าเสือว่าทรงมีจิตวิปริตนู่นนี่นั่นสารพัด ซึ่งตรงนี้แอดมินจะไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับ เพราะอย่างที่บอกในตอนต้นคลิปว่าความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว แต่ความจริงบางเรื่องมันก็เอามาซื้อก๋วยเตี๋ยวกินไม่ได้ แล้วอีกอย่างพงศาวดารไทยไม่ว่าจะฉบับไหนสำหรับแอดมินก็เป็นเพียงแค่วรรณคดีอีกรูปแบบหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นทุกคลิปของ เซ่เหว่-Channel จึงไม่ได้มีการพูดถึงว่าอ้างอิงมาจากไหนจากไหน เพียงแต่ขอให้รับรู้ทั่วกันว่าเป็นการรวบรวมข้อมูลจากหลายแหล่งที่มาเพียงเท่านั้น และก็ให้รับชมเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้นำเนื้อหาในคลิปต่างๆของเซ่เหว่-Channel ไปตัดสินใครทั้งนั้น เอาละครับ กลับมาที่เรื่องพระเจ้าเสือกันต่อ โดยพระเจ้าเสือนั้นทรงโปรดปรานการชกมวยเป็นอย่างมาก มีหลายครั้งที่ทรงปลอมแปลงพระองค์เป็นสามัญชนเพื่อออกไปชกมวย อย่างครั้งหนึ่งที่ได้ทรงปลอมแปลงเป็นชาวบ้านไปเข้าแข่งขันชกมวยที่เมืองวิเศษชัยชาญ โดยในงานนั้นพระเจ้าเสือสามารถโค่นนักมวยเอกลงได้ถึง3คน ไม่ว่าจะเป็นนายกลางหมัดตาย นายใหญ่หมัดเหล็ก และนายเล็กหมัดหนัก โดยในปัจจุบันกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้กำหนดให้วันที่ 6 กุมภาพันธ์ ซึ่งตรงกับวันที่พระองค์ได้ขึ้นครองราชย์ให้เป็นวันมวยไทยแห่งชาติอีกด้วย และแม้พระองค์จะทรงชื่นชอบการชกต่อย การต่อสู้กระบี่กระบอง หรือการยิงปืนไฟ แต่ก็ใช่ว่าพระองค์จะชื่นชอบในการสงครามด้วยนะครับ เนื่องจากทรงรู้ดีว่าการศึกสงครามนั้นมันมีแต่เสียกับเสีย เพราะนักรบจริงๆไม่มีใครอยากรบหรอกครับ แต่ที่ต้องรบเพราะมันไม่มีทางเลือก ซึ่งโชคดีที่พระเจ้าเสือนั้นทรงเลือกได้ เนื่องจากไม่มีใครมาลุกรานไทย นั่นจึงไม่มีเหตุผลที่พระองค์จะต้องยกทัพไปรุกรานใคร โดยอาณาจักรอยุธยาในรัชสมัยของพระเจ้าเสือนั้น ถือว่าเป็นช่วงกำลังฟื้นตัว ด้วยว่าในรัชสมัยของพระเพทราชานั้น อาณาจักรอยุธยาได้เกิดโรคระบาด อีกทั้งยังต้องเผชิญกับภัยแล้ง จนทำให้สูญเสียประชากรไปหลายหมื่นคนเลยทีเดียว พระเจ้าเสือทรงมีพระราชโอรสอยู่ด้วยกัน3พระองค์ คือเจ้าฟ้าเพชรและเจ้าฟ้าพร ส่วนอีกพระองค์นั้นไม่ได้มีบันทึกว่าทรงพระนามว่าอะไร เนื่องจากทรงสิ้นพระชนม์ไปตั้งแต่ยังเยาว์ชันษา ด้วยว่าเจ้าฟ้าพระองค์นี้นั้นดุร้ายจิตใจคับแคบ มีวันหนึ่งที่ทรงรับสั่งให้พวกมหาดเล็กที่อายุเด็กๆรุ่นราวคราวเดียวกับพระองค์ให้แข่งกันว่ายน้ำ ทางพวกมหาดเล็กที่เกรงพระอาญาก็พากันว่ายน้ำทั้งๆที่ว่ายน้ำไม่เป็น จนพากันจมน้ำตายไปไม่ใช่น้อย และพอเรื่องนี้ไปเข้าถึงพระกรรณของพระเจ้าเสือ พระองค์ก็ทรงพิโรธเป็นอย่างมาก ทรงรับสั่งลงโทษพระราชโอรสผู้เป็นสายเลือดของพระองค์ให้ทำการว่ายน้ำข้ามแม่น้ำเฉกเช่นเดียวกันกับพวกมหาดเล็กที่ตายไป จนสุดท้ายพระราชโอรสองค์ดังกล่าวก็สิ้นพระชนม์เพราะจมน้ำนั่นจึงทำให้พระเจ้าเสือเหลือพระโอรสแค่2พระองค์ คือเจ้าฟ้าเพชรและเจ้าฟ้าพร ซึ่งในเวลาต่อมาเจ้าฟ้าทั้งสองก็จะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งอยุธยาด้วย โดยหลังจากอยู่ในราชสมบัติได้ 5 ปี สมเด็จพระสรรเพชญที่ 8 หรือพระเจ้าเสือก็เสด็จสวรรคต สิริรวมพระชนมายุ 47 พรรษา โดยเหตุการณ์ดังกล่าวตรงกับวันที่ 9 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2251 เอาละครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของพระเจ้าเสืออีกหนึ่งกษัตริย์แห่งอยุธยาที่ถูกกล่าวขานอยู่บ่อยๆสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมมาพูดคุยกันที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใบมะกรูดพริกแห้งหอมแดงกระทงกระเทียมกระดงกระดิ่งเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเซ่เหว่-Channel และสุดท้ายท้ายสุดนี้เซเวก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณครับและสวัสดีครับเจอกันใหม่วันหน้าวันที่แอดไม่บ้านและไม่เมาเด้อครับเด้อ